มีหมูมีหัวใจมีกึ๋นมีตับมีเนื้อไก่แม่ค้าไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรขนาดนั้น
ทุกชนิด ตายาย <laughs> ทำเพื่ออยู่กำไรพออย่าขาดทุน
ครับ
มีตูดไก่ไหม
มีค่ะนี่ค่ะ
อ่า
ไม้ละ10ค่ะหนัง10เนื้อ7มีหมูมีหัวใจมีกึ๋นมีตับมีเนื้อไก่
ทุกชนิด โครงไก่
มีตูดไก่หนังไก่โครงคอ
ขายมากี่ปีแล้วตอนเนี้ย
เป็น10 ปีหรือว่า
หลาย
เลย
เลยด้วยเหรอ
โมหน้าโม
มีชื่อร้านไหมคะ
ไม่มีเลย
ไม่มี
แม่ค้าไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรขนาดนั้นก็ไม่ค่อยได้โฆษณา
ตูดสี
ขายกันสองคนเนี่ยนะ
จ้า ตายาย <laughs> ทำเพื่ออยู่
เอาตูดสี่เอาตูดสี่เอาหนังสองตับสอง
หนัง2
หนังสอง
20 3 4 5 6 7 8
มัดใส่กล่องแล้วก็
9 10
เตรียมเข้า
120 ค่ะ
โอ้โหเต็มที่120เอง
มา ครับ
ขอบคุณค่ะ
จะเอากำไรจากไหนเนี่ย
ผมมัน ก็อย่างว่าทำไปวันๆกำไรพออย่าขาดทุน
เราขายแพงกว่านี้คนมัน
มันก็ไม่มีอ่ะของคนไม่มีตังค์ก็มีพูดตรงเลย
เยอะไงตอนนี้ไม่มีอะไรกันขาย อันนี้โครง อันนี้คออันนี้หนังไก่นี่เนื้อค่ะ
แล้วเนี่ย
อันนี้ตูดไก่
ผมเอาคอสองนะคอสอง
ใส่นั่นมาไม่ได้นับอ่ะ
เออเออ
มัดใส่นั่นแล้วก็มาปิ้ง
อ่าอ่า อืม
เช้าเย็นก็ประมาณสัก
เพราะหลานก็ต้องเลี้ยงหลานด้วยหลานอยู่บ้านสาม
300 ได้นะ
เต็มถังนี้ป่ะ
จ้ะ ก็เต็มนี่แหละนี่ก็ได้
นี่มันโควิดเขาก็ปิดเรียนกัน
100 กว่าไม้
ชนิดหัวใจกลืนตับหมู นี่หนังนี่มันโตดนี่เนื้อไก่ นี่ตับ นี่หัวใจเกิน
ก็มีหนังมีตูดเนี่ย10 บาท
หมดไปแล้วยัง10 บาทเดียว
คอ10 บาท
มา20
20 บาทเองเหรอเนี่ย
จ้ะ
พอเนี่ย
พอมัน
แล้วอะไรเพิ่มอีกไหม
ข้าวเหนียวสี่ห่อ
ไก่ โครงไก่ย่าง
แล้วก็ตีกว่า
ทุกวันน่ะเหนื่อยวันไหนก็หยุด
อาจจะหยุดวันไหนไม่แน่
แน่
ไม่แน่
แล้วขายกี่โมงถึงกี่โมง
ก็พัก
ตอนเช้าก็มาเช้าหน่อย
เข้าบ่ายทำเร็วก็เสร็จเร็วก็ออกเร็ว
หน้าโรงเรียนประตูชัย
อยู่ตรง หน้าโรงเรียนประตูชัย
เซเว่นโลตัสนี่แหละขอบคุณค่ะ